Football News.
ไทยลีก สาม ฟุตบอลอาชีพระดับชั้นที่ สาม ของไทย ซึ่งเริ่มแข่งขันในฤดูกาลแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยจะแบ่งออกเป็น หก โซน โซนละ สิบสองถึงสิบสี่ ทีม แชมป์และรองแชมป์ของแต่ละโซน จะผ่านเข้ารอบไปเล่นในรอบซุปเปอร์ลีก ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มละ หก ทีม แชมป์กลุ่มจะได้สิทธิ์เลื่อนชั้นไปเล่นไทยลีก สอง อัตโนมัติ และเข้าไปเล่นในรอบชิงแชมป์ประเทศไทย ขณะที่รองแชมป์กลุ่มจะเล่นในนัดชิงอันดับที่ สาม เพื่อหาทีมเลื่อนชั้นไปไทยลีก สอง และอันดับสุดท้ายของแต่ละโซนจะตกสู่ไทยแลนด์เซมิโปร สวัสดีครับ วันนี้ช่องฟุตบอลนิวขอเสนอ สิบเอ็ด รังเหย้าในศึกไทยลีก สาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในโซนภาคกลาง หรือโซนกรุงเทพปริมณฑลที่ถูกยุบไป เราไปดูกันว่าสนามจะสวยเพียงใด จะบรรจุผู้ชมได้เท่าไหร่ และปีที่ก่อตั้งสโมสร ไปครับเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่สโมสรที่มีความจุน้อยที่สุด อันดับที่ สิบเอ็ด สนามมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต ซึ่งเป็นรังเหย้าของสโมสรเกษมบัณฑิต เอฟ ซี สามารถบรรจุผู้ชมได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง และสโมสรก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อันดับที่ สิบ สนามกีฬามหาวิทยาลัยรามคำแหงเขตบางกะปิ ซึ่งเป็นรังเหย้าของสโมสรพรามแบงคอกยูไนเต็ด มีความจุอยู่ที่ หนึ่งพัน ที่นั่ง ก่อตั้งสโมสรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันดับที่ เก้า สนามกีฬาราชคามสปอร์ตคลับบางไทร ซึ่งเป็นรังเหย้าของ พี ที ยู ม.ปทุมธานี เอฟ ซี มีความจุอยู่ที่ หนึ่งพัน ที่นั่ง ก่อตั้งสโมสรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันดับที่ แปด สนามกีฬาจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นรังเหย้าของอ่างทอง เอฟ ซี มีความจุอัฒจันทร์หลัก หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่ง และฝั่งตะวันออก สามพันห้าร้อย ที่นั่ง และสโมสรก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อันดับที่ เจ็ด สนามกีฬาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ วิทยาเขตรังสิต ซึ่งเป็นรังเหย้าของมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ เอฟ ซี ซึ่งมีความจุ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ที่นั่ง ก่อตั้งสโมสรในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อันดับที่ หก สนามกีฬาพระราเมศวร ซึ่งเป็นรังเหย้าของลพบุรีซิตี้ มีความจุอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ที่นั่ง ก่อตั้งสโมสรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันดับที่ ห้า สนามกีฬากลางจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นรังเหย้าของสระบุรียูไนเต็ด ซึ่งมีความจุอยู่ที่ หกพัน ที่นั่ง สโมสรก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อันดับที่ สี่ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามีนบุรี ซึ่งเป็นรังเหย้าของ เอ ยู ยู Inter Bangkok ซึ่งมีความจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ที่นั่ง สโมสรก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อันดับที่ สาม สนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวัน ซึ่งเป็นรังเหย้าของจามจุรียูไนเต็ด ซึ่งมีความจุอยู่ที่ สองหมื่น ที่นั่ง ก่อตั้งในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ในชื่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมาเปลี่ยนชื่อในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นจามจุรียูไนเต็ด อันดับที่ สอง สนามฟุตบอลธรรมศาสตร์รังสิต ซึ่งเป็นรังเหย้าของโดม เอฟ ซี มีความจุอยู่ที่ สองหมื่นสองร้อยหกสิบเจ็ด ที่นั่ง ก่อตั้งสโมสรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเราก็เดินทางมาถึงอันดับที่หนึ่ง ที่มีความจุผู้ชมมากที่สุด ซึ่งได้แก่สนามกีฬาทูปะเตมี ซึ่งเป็นรังเหย้าของทหารอากาศ เอฟ ซี หรือ Air Force United ซึ่งมีความจุอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ที่นั่ง ก่อตั้งในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และนี่ก็เป็น สิบเอ็ด รังเหย้าของทั้ง สิบเอ็ด สโมสรไทยลีก สาม โซนภาคกลาง ที่จะใช้ทำการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า และถ้ามีอะไรผิดพลาดก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้าท่านใดชมแล้วถูกอกถูกใจก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ